บทที่ 66 เธอเองก็ชอบลูกมากเหมือนกันที่รัก อินซือเจียลงจากลู่วิ่งไฟฟ้าถึงได้เห็นข้อความและสายที่ไม่ได้รับจากแม่ แม่ พานักเรียนมาวาดภาพแถวริมแม่น้ำใกล้บ้านลูกมาก แม่ ทิ้งนักเรียนไว้กับพ่อของลูกแล้ว แม่แวะมาหาไม่ได้เจอกันนานเลย แม่ หลงทาง แม่ สายที่ไม่ได้รับ แม่ ลูกนี่ไม่น่าไว้ใจเลยโชคดีที่มีเด็กผู้ชายน่ารักมาช่วยนำทางให้ อินซือเจียหัวเราะปิดนาฬิกาออกกำลังกายที่กำลังนับเวลาอยู่ แล้วเอาผ้าขนหนูพาดคอเดินลงไปเปิดประตู ทันทีที่เปิดประตูออกเขาก็เห็นมารดาของตัวเองยืนกางร่มอยู่หน้าฐาน โดยมีจี้เหวยยืนอยู่ใต้ร่มด้วยอีกฝั่ง นิ้วของจี้เหวยกำแน่นอยู่กับถุงพลาสติกขนาดใหญ่จนข้อปลายนิ้วซีดขาว ถุงแทบจะเสียรูปทรง อินซือเจียเลิกคิ้วอย่างประหลาดใจ แม่ครับผู้ชายที่แม่เจอคือเขาคนนี้เหรอครับ แม่ของอินซือเจียหุบร่มลงแล้วกล่าวว่า ลูกทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่ยอมตอบข้อความแม่เลยโชคดีที่มีหนูจี้ช่วยพามา หนูจี้ อินซือเจียได้ยินคำเรียกนี้ก็เลิกคิ้ว เพิ่งออกกำลังกายเสร็จครับพวกคุณรู้จักกันแล้วเหรอครับ ใช่สิ มารดาของอินซือเจียเดินเข้ามา เปลี่ยนรองเท้าอย่างคุ้นเคยแล้วนั่งลงบนโซฟา ข้างนอกอากาศร้อนจริงๆฐานพวกลูกมีแค่สองคนเหรอ คนอื่นยังไม่ตื่นครับ อินซือเจียเห็นถุงในมือจี้เหวย ช่วยป้าเขาถือมาเหรอครับ ครับ จี้เหวยถือถุงกุ้งที่ยังมีชีวิตกระโดดอยู่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างแม่ลูกคู่นี้ มองดูยังไงก็รู้สึกแปลก ผมเอาไปให้ป้าแม่บ้านนะครับ พวกคุณคุยกันเลย แม่ของอินซือเจียมองทิศทางที่จี้เหวยวิ่งหนีไป ในใจก็เดาได้บางอย่างจึงยิ้มแล้วถามอินซือเจียว่า แฟนที่ลูกเคยบอกแม่ไว้ใช่เขาคนนี้หรือเปล่า อินซือเจียเลิกคิ้ว แม่ดูออกได้ยังไงครับ น่ารักจะตาย แม่ของอินซือเจียกล่าวติดตลก ดูแล้วก็เป็นแบบที่ลูกชอบนั่นแหละ อินซือเจียหัวเราะออกมาเบาๆแล้วพยักหน้ายอมรับ เขาใช้ผ้าขนหนูเช็ดเหงื่อบนใบหน้า ผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ สักพักจะลงมาเองเดี๋ยวเขาอยู่กับแม่ตามลำพังอาจจะประหม่าไปหน่อย อย่าแกล้งเขานะครับ แม่ของอินซือเจียหัวเราะแล้วดูว่า รีบไปเถอะหน้าแม่ไม่ใช่คนกินคนสักหน่อย หลังจากจี้เหวยนำของสดไปส่งให้ป้าแม่บ้านแล้ว เขาก็เดินวนไปมาในห้องครัวอยู่นานกว่าจะกล้าเดินไปที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็ถือแก้วน้ำร้อนที่เพิ่งรินเสร็จออกมาด้วย คุณป้าครับดื่มน้ำก่อนนะครับ เขากวาดตามองรอบๆห้องแล้วไม่พบอินซือเจียห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่เหลือเพียงเขาและมารดาของอินซือเจียเท่านั้น จี้เหวยรู้สึกเหมือนตัวเองแทบจะกลายเป็นคนตายไปแล้ว ขอบใจหนูจี้จ้ะ มารดาของอินซือเจียรับแก้วไปวางบนโต๊ะกลาง แล้วยิ้ม หนูตามมาหาอินซือเจียเหรอ เขาขึ้นไปอาบน้ำแล้ว อ่ะครับ จี้เหวยทำเป็นนิ่งเฉยแต่ในใจกลับตื่นเต้นวุ่นวาย ถ้าอย่างนั้นคุณป้าอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ ไม่ต้องหรอกจะป้าแค่แวะมาดูเฉยๆมารดาของอินซือเจียเห็นท่าทางเกรงๆของเขาแล้วก็กลั้นยิ้มได้ยินผู้จัดการสอวี่บอกว่าอีกไม่กี่วันพวกหนูจะต้องไปเกาหลีเพื่อแข่งแล้วคงไม่ได้เจอกันพักใหญ่เลยป้าเลยถือโอกาสนี้มาเยี่ยม หนูไม่ต้องเกรงนะมานั่งลงสิเธอเรียกเขา แม้ว่าแม่ของอินซือเจียจะเป็นอาจารย์แต่ก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกน่าเกรงขามจนเข้าใกล้ไม่ได้ตรงกันข้ามกลับมีความเป็นกันเองสูงมากจี้เหวยนั่งลงข้างๆเธออย่างว่าง่ายและความรู้สึกกระสับกระส่ายในใจก็ค่อยๆคลายลงเมื่อเห็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนของอีกฝ่าย ได้ยินมาว่าพวกหนูซ้อมหนักมากป้ามาหาไม่ได้รบกวนพวกหนูใช่ไหม จี้เหวยส่ายหน้าไม่เลยครับปกติพวกเราจะเริ่มซ้อมตอนบ่าย 2ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาครับ ปีนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ18 ปีครับแม่ของอินซือเจียตาเบิกกว้างเล็กน้อยเด็กขนาดนี้เลยเหรอ อินซือเจียนี่มันไอเด็กคนนี้อะไรนะครับจี้เหวยไม่ได้ยินชัดเจนจึงเอียงศีรษะมองเธอ ไม่มีอะไรจะไม่มีอะไรแม่ของอินซือเจียปิดปากแค่กำลังคิดว่าลูกชายป้าทำไมอาบน้ำนานขนาดนี้ยังไม่ลงมาอีก จี้เหวยมองนาฬิกาเพิ่งผ่านไปแค่5 นาทีเท่านั้นตั้งแต่ตอนที่อินซือเจียขึ้นไปชั้นบน แกรกมีเสียงประตูห้องนอนเปิดดังมาจากชั้นบนแต่คนที่ลงมาไม่ใช่คนที่จี้เหวยรอคอย สอวี่เสาชิวที่ทำงานเสร็จแล้วเห็นคนที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นก็ร้องอ้าวแล้วเร่งฝีเท้าลงมาคุณมาได้ยังไงครับ แม่ของอินซือเจียยืนขึ้นพอดีอยู่ใกล้ๆเลยแวะมาหาไม่ได้เจอกันนานเลย ช่วงนี้อินซือเจียไม่ได้สร้างปัญหาให้พวกคุณใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ครับทีมขาดเขาไม่ได้เลยสอวี่เสาชิวเดินเข้ามาแล้วยิ้มพอดีได้เวลาอาหารกลางวันแล้วอยู่ทานด้วยกันเลยไหมครับ เดี๋ยวผมให้ป้าแม่บ้านทำเพิ่มไม่เป็นไรจะป้ามากับนักเรียนแค่แวะมาดูแล้วก็จะไปแล้ว ดวงอาทิตย์ตั้งตรงบนท้องฟ้ากลิ่นอาหารเริ่มลอยออกมาจากห้องครัวจี้เหวยมองขึ้นไปชั้นบนอย่างกระวนกระวายอยู่ครู่ใหญ่ในที่สุดก็ได้เห็นอินซือเจียที่อาบน้ำเสร็จแล้ว แขกคนสำคัญอีกคนก็ลงมาพร้อมกันนั่นคือต้าชู่ที่เพิ่งตื่นนอน ต้าสู้เห็นผมของอินซือเจียที่ยังไม่แห้งดีก็หาวออกมานายตื่นเช้าขนาดนี้อีกแล้วเหรอ พูดจบเขาก็กรอกตาแล้วบิดขี้เกียจเดินลงมาคู่รักคู่นี้เป็นอะไรกันเนี่ย ซ้อมถึงดึกที่สุดก็ยังเป็นพวกนายตื่นเช้าที่สุดก็ยังเป็นพวกนายพวกนายจะแข่ง ให้ตายเถอะ ต้าสู้เพิ่งเห็นผู้หญิงที่ยิ้มแย้มใจดีในห้องนั่งเล่นและจี้เหวยที่เหมือนวิญญาณหลุดออกจากกร่างอยู่ข้างหลังเธอคุณป้าครับเมื่อกี้คุณป้าก็นั่งอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอครับ จี้เหวยแม่ของอินซือเจียใช่จะหนุ่มน้อยเฉิงไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ต้าสู้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับคุณป้า เขาไม่กล้าสบตากับจี้เหวยที่กำลังส่งสายตาคมกริบมาให้เขาทำความผิดใหญ่หลวงแล้วจึงรีบหลบไปที่ห้องครัวเพื่อหลบภัย อินซือเจียเห็นแฟนของตัวเองเหมือนวิญญาณหายไปครึ่งหนึ่งก็หัวเราะแล้วเดินลงมาเขาบีบมือจี้เหวยเป็นการปลอบโยนแต่จี้เหวยกลับสะบัดมือออกทันที จี้เหวยจ้องตาเขาหมายความว่าแม่คุณยังอยู่นะระวังหน่อย แม่ของอินซือเจียสังเกตเห็นท่าทางเล็กๆน้อยๆของพวกเขาก็หัวเราะเบาๆอย่างขบขันโดยไม่เปิดเผยความลับเอาละดูเสร็จเรียบร้อยแล้วป้าต้องไปแล้วนะอินซือเจียลูกไปส่งแม่หน่อยสิ นี่หมายถึงต้องการคุยกันตามลำพังจี้เหวยกัดริมฝีปากล่างเบาๆมองทั้งสองคนเดินจากไป อุณหภูมิภายนอกยังคงสูงมากอินซือเจียหยุดอยู่ที่ประตูทางเข้าครู่หนึ่งแล้วไม่ได้เปิดประตูให้ผมเรียกแท็กซี่ให้ก่อนไหมครับ แล้วผมจะบอกรปภ.ให้เขาขับเข้ามามารดาของอินซือเจียพยักหน้าก็ได้ เธอสำรวจลูกชายตัวเองอย่างละเอียดแล้วกล่าวด้วยความรู้สึกหนูจี้อายุแค่18ลูกนี่ช่างกล้าทำจริงๆอินซือเจียเลิกคิ้วผมรู้จักเขาตั้งแต่อายุ17เพิ่งจะมาคบกันตอนนี้ก็ถือว่าซื่อสัตย์พอแล้วไม่ใช่เหรอครับ แม่ของอินซือเจีย เธอทำหน้าเหมือนว่าตัวเองให้กำเนิดลูกชายแบบนี้มาได้อย่างไรเอามือกุมหน้าผากแล้วถอนหายใจแม่เห็นว่าเขาน่ารักมากลูกคงไม่ได้แกล้งเขามากนักใช่ไหม ไม่เลยครับ แม่จะไม่รู้พฤติกรรมของลูกได้ยังไงแม่ของอินซือเจียจ้องมองลูกชายตัวเองลูกชายของเธอดูดีมาตั้งแต่เด็กแต่จริงๆแล้วมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะมาก แม่ไม่ทันได้ถามพ่อแม่หนูจี้ทำอาชีพอะไรเหรอ อินซือเจียเงียบไปครู่หนึ่งแล้วตอบว่าสถานการณ์ครอบครัวเขาค่อนข้างซับซ้อนครับตอนนี้เขาไม่ได้ติดต่อกับพ่อแม่แล้วต่อไปอย่าพูดเรื่องพวกนี้ต่อหน้าเขาเลยนะครับ เป็นแบบนั้นได้ยังไงแม่ของอินซือเจียตกตะลึงเขาเพิ่งจะเด็กแค่นี้เอง รถมาถึงแล้วแม่ของอินซือเจียก็ยังไม่หายตกใจเธอดึงอินซือเจียมาแล้วกำชับว่าถ้างั้นลูกก็ต้องดีกับเขามากๆนะ พ่อลูกยังไม่เคยเจอเขาเลยนะปีใหม่ถ้าหนูจี้ไม่มีที่ไปลูกพาเขากลับมาบ้านเรานะ อินซือเจียยิ้มได้ครับพออินซือเจียกลับมาจากประตูจี้เหวยก็รีบดึงเขาไปด้านข้างอย่างตื่นเต้น เป็นยังไงบ้างป้ารู้เรื่องของเราแล้วใช่ไหมต้าสู้พูดเร็วมากผมไม่ทันได้ห้ามเลยอินซือเจียหัวเราะเมื่อเห็นเขาแม่ผมดูออกตั้งแต่เข้ามาในบ้านแล้วครับ ฮะจี้เหวยตะลึงงันก่อนหน้านี้เรื่องในเวยป๋อมันวุ่นวายมากผมเลยเล่าเรื่องที่กำลังคบกันให้แม่ฟังแล้ว เรื่องนั้นผมรู้ครับตอนนั้นคุณโทรศัพท์อยู่ผมยังอยู่ข้างๆเลยจี้เหวยร้อนรนแล้วคุณป้ารู้ได้ยังไงว่าคนที่คุณคบคือ ผมเสียงของอินซือเจียฟังดูเกียจคร้านแม่ผมเดาเอาครับบอกว่าเห็นคุณแล้วก็รู้ว่าผมต้องชอบ จี้เหวยตกใจจนอ้าปากค้างอยู่นานแล้วแม่พูดว่าอะไรอีกไหมครับ มีสิครับบอกให้ผอมาดีกับคุณอินซือเจียยื่นมือมาประคองคางจี้เหวยช่วยให้เขาหุบปากแล้วยังบอกให้ผมพาคุณกลับบ้านด้วย อินซือเจียจ้องมองดวงตาที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาของจี้เหวย ปลายนิ้วสัมผัสแก้มขาวเนียนทิ้งไว้ซึ่งความอบอุ่นที่เป็นความลับ แม่ผมรู้ว่าผมชอบคุณมากดังนั้นเธอก็ชอบคุณมากเหมือนกัน ที่รัก ผอมอ จี้เหวยพูดไม่ออกภายในใจรู้สึกร้อนเผาไปหมด เขากระพริบตาสองครั้งแล้วใช้เวลานานกว่าจะกล่าวว่า คุณแม่ของคุณดีจริงดีจริงนะครับ รักลูกชายจึงรักในสิ่งที่ลูกชายรักจะหวงแหนทุกสิ่งที่ลูกชายรัก ดีจริงดีจริง อินซือเจียยิ้มแล้วจัดผมที่ยุ่งเหยิงของเขาให้เรียบ ต่อไปเธอก็จะเป็นแม่ของคุณด้วย แม่ของอินซือเจียมาเร็วไปเร็วราวกับเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กน้อยที่ไม่สำคัญของวันนี้ เมื่อถึงเวลาสมาชิกทุกคนก็รีบเข้าสู่การฝึกซ้อมอย่างรวดเร็ว แต่จี้เหวยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เขามักจะนึกถึงเธออยู่เป็นระยะ ภาพลักษณ์ของแม่ที่อ่อนโยนและยอมรับได้ขนาดนั้น เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นและไม่เคยสัมผัสมาก่อน เมื่อการฝึกซ้อมสิ้นสุดลงก็เป็นเวลาดึกสงัดแล้ว อินซือเจียพาจี้เหวยไปถึงหน้าประตูห้องของเขา แล้วจูบที่หางคิ้วอย่างยับยั้งชั่งใจ คืนนี้อยากมานอนกับผมไหม อะไรนะครับ จี้เหวยมองเขาอย่างงุนงงไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนของเขาถึงได้เชิญชวนอย่างกระทันหันในวันนี้ อินซือเจียก้มลงมองเขาแล้วพูดอย่างนุ่มนวล แค่รู้สึกว่าวันนี้คุณเล่นเกมแล้วพูดน้อยกว่าเมื่อก่อน จี้เหวยพูดไม่ออกเขามองอีกฝ่ายอย่างประหลาดใจไม่คิดว่าแม้แต่ความรู้สึกเพียงเล็กน้อยนี้ก็จะถูกจับได้ ผอมอ ผมก็แค่ จี้เหวยพึมพำไม่รู้จะเริ่มต้นพูดอย่างไรดี คิดถึงคุณแม่เหรอ ความคิดเล็กๆน้อยๆถูกจับได้ปลายจมูกของเขาจึงรู้สึกเปรี้ยวขึ้นมา เขาพยักหน้าเล็กน้อยอย่างแทบไม่สังเกตเห็น อ้อมกอดอันอบอุ่นโอบล้อมเขาไว้จี้เหวยซบศีรษะลงบนหน้าอกของอินซือเจีย หายใจเข้าออกก็ได้กลิ่นหอมสะอาดจากสบู่อาบน้ำของผู้ชายคนนี้ เขาคิดว่าตัวเองลืมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงที่ได้พบกับแม่ของตัวเองที่เมืองเปยอซื่อไปหมดแล้ว แต่จี้เหวยค้นพบว่าบางเรื่องก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งมันไปได้ง่ายๆ หลังจากอ้อนอยู่ในอ้อมกอดของอินซือเจียอยู่ครู่หนึ่ง จี้เหวยก็เงยหน้าขึ้นแล้วกล่าวว่า ผมขอนอนคนเดียวดีกว่าครับไม่ไปนอนกับคุณแล้ว อารมณ์บางอย่างจำเป็นต้องใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อย่อยสลาย เขาไม่อยากนำพลังงานด้านลบมากเกินไปมาให้อินซือเจีย อินซือเจียลูบผมเขาได้หมดครับผมไม่ล็อกประตูคุณมาหาผมได้ทุกเมื่อ อย่าไม่สบายใจไปเลยนะครับผมเองก็ไม่สบายใจเหมือนกัน เขาพูดพร้อมมองจี้เหวย จี้เหวยรู้สึกร้อนเผาที่ลำคอครับ เมื่อกลับถึงห้องจี้เหวยก็นอนอยู่บนเตียงเอาหน้าซุกหมอนอยู่ครู่หนึ่ง ความรู้สึกหายใจไม่ออกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเขาพลิกตัวกลับมาในวินาทีสุดท้าย แล้วหอบหายใจมองเพดานอยู่ครู่หนึ่ง ในยามค่ำคืนไม่มีลมพัดไม่เหมือนปกติที่จะได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องบ้าง หน้าต่างในห้องเหมือนหลุมดำขนาดใหญ่ เงียบสงบจนน่าเศร้าเล็กน้อย ใบหน้ายิ้มแย้มของมารดาอินซือเจียยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของเขาไม่หายไป จี้เหวยนึกถึงฉากที่ผู้หญิงคนนั้นกางร่มให้เขาในตอนกลางวัน บางครั้งก็นึกถึงภาพที่แม่แท้ๆของตัวเองพา น้องชายที่อ้างว่าเป็นลูกแท้ๆมาพบเขาบนถนนราวกับเป็นคนแปลกหน้า จี้เหวยจ้องมองความว่างเปล่าอย่างเหม่อลอย แฟนของตัวเองมีพ่อแม่ที่ดีมากๆเลย แต่ตัวเขาเองกลับ เขาพลิกตัวไปมาบนเตียงแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาส่งข้อความหาจี้หลิน เวยเวยโตวอไหนพี่ครับหลับหรือยัง จี้เหวยพิมพ์ข้อความโดยหันข้าง เวยเวยโตวอไหนเมื่อไม่กี่วันก่อนผมเจอแม่ที่เมืองเป่ยอซื่อครับ โทรศัพท์สั่นหึงหึงอีกฝ่ายเห็นข้อความก็โทรมาทันที จี้หลินถามคำถามมาเป็นชุดด้วยน้ำเสียงร้อนรน น้องเจออาเหรอ เมื่อไหร่ ทำไมตอนนั้นไม่บอกพี่เลย เธอไม่ได้พูดอะไรไม่ดีใช่ไหม เสียงของจี้เหวยเบามาก ไม่เป็นเรื่องใหญ่อะไรครับพวกเราก็ไม่ได้พูดกันเยอะด้วย แล้วน้อง ตอนที่เจอกันเธออยู่คนเดียวไหม จี้เหวยรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ไม่ครับพี่รู้เรื่องอะไรหรือเปล่า อีกฝ่ายเงียบไปครู่ใหญ่จึงเปิดปาก แม่ของพี่บอกว่าพวกเขาคลอดลูกอีกคนหลังจากที่น้องหายไปไม่นาน อัญประกาศคู่จุดอัญประกาศคู่ หัวใจของจี้เหวยเต้นสะดุดเล็กน้อย เขาค่อยๆกระพริบตา อย่างนี้นี่เอง ไม่แปลกใจเลยที่วันนั้นผมเห็นเด็กคนนั้นอายุไม่น้อยแล้ว เขาพูดอย่างสบายๆ ตอนแรกผมนึกว่าแม่ผมไปแอบมีชู้กับคนอื่นซะอีก ทั้งสองคนเงียบไม่มีใครพูดอะไรอากาศเงียบสงบจนได้ยินเสียงหายใจจากปลายสายโทรศัพท์ จี้หลินลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า จริงๆแล้วเรื่องเกี่ยวกับพ่อแม่ของน้อง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ก็เพิ่งรู้เมื่อ2 วันนี้เอง ลังเลอยู่ว่าจะบอกน้องดีไหม แต่พี่กลัวว่าถ้าไม่บอกน้องแล้วน้องไปรู้จักที่อื่นเข้ามันจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ จี้เหวยกำโทรศัพท์แน่นโดยไม่รู้ตัว เรื่องอะไรครับ คุณพ่อจี้ ดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องงานอาจจะดึงอาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เมื่อวานเธอรีบพาน้องชายของน้องไปอยู่ที่บ้านคุณย่าแล้ว ที่เองก็ไม่รู้รายละเอียดมากนัก รู้แค่ว่าเมื่อ2 วันก่อนตอนที่คุณพ่อจี้กำลังประชุมใหญ่ ก็มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานตรวจสอบวินัยพาตัวเขาไป บทที่ 67 ไม่ต้องฟัง จี้เหวยจำไม่ได้ว่าตัวเองวางสายโทรศัพท์ไปเมื่อไหร่ ตอนที่เขาวางโทรศัพท์ลงเหงื่อเย็นเยียบอก็ผุดขึ้นที่แผ่นหลังแล้ว ไม่รู้ว่ารู้สึกอย่างไรหน้าอกเหมือนมีรูความรู้สึกทั้งหมดตกลงไปเหลือเพียงความสับสน เขานึกถึงคำสั่งสอนของพ่อที่โต๊ะอาหาร บอกว่าค่าเรียนพิเศษส่วนตัวต่างๆที่ลงทะเบียนให้นั้นมาจากเงินที่เก็บหอมรอมริบมา บอกว่าเนื้อแกะเหล่านี้มีราคาแพง ห้ามให้เหลือทิ้ง มันเริ่มผิดพลาดตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ จี้เหวยคิดไม่เข้าใจในหัวเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงไม่สามารถเรียบเรียงความคิดได้ เขาเปิดโทรศัพท์มือถือเพื่อพยายามมองสิ่งอื่นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แต่ตัวอักษรบนหน้าจอเหมือนภาพวาดผีสาง อ่านอะไรไม่รู้เรื่องเลย สายตาที่สับสนและว่างเปล่าจับจ้องไปที่ S ที่ปักหมุดไว้ในแอปพลิเคชัน WeChat หยุดนิ่งอยู่เป็นเวลานานจนกระทั่งขอบตาเริ่มรู้สึกเปรี้ยว เขาถึงได้ปิดตาลง จากนั้นจี้เหวยก็พลิกตัวลุกขึ้นนั่งยื่นเท้าหารองเท้าแตะของตัวเอง ตอนนี้ฐานซ้อมยังไม่เงียบเพราะทุกคนยังไม่นอนแสงไฟสลัวสลัวลอดออกมาจากช่องว่างใต้ประตูทุกห้อง ห้องของอินซือเจียอยู่ห้องถัดไป เดินไปได้สะดวกมาก จี้เหวยเขย่งเท้าผลักประตูห้องเข้าไป ที่นี่ไม่ได้ล็อกประตูไว้ตามที่อินซือเจียบอกก่อนเข้านอน แค่ดันเบาๆก็เปิดได้แล้ว บนเตียงว่างเปล่าเจ้าของห้องกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ จี้เหวยเดินเข้าไปอย่างแผ่วเบา ปีนขึ้นไปบนเตียงแล้วใช้ผ้าห่มคลุมตัวเอง ภายในผ้าห่มที่ปิดมิดกลิ่นของอินซือเจียราวกับโอบล้อมเขาไว้ เป็นกลิ่นมะนาวจากเจลอาบน้ำซึ่งเป็นกลิ่นที่เขาเพิ่งได้กลิ่นจากอ้อมกอดของอินซือเจียเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน จี้เหวยบอกตัวเองว่านี่มันออกจากโรคจิตเกินไปแล้วแต่อีกด้านหนึ่งเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ซ่อนศีรษะไว้ในหมอนแล้วแอบสูดดมเบาๆ การเต้นของหัวใจที่สับสนวุ่นวายในที่สุดก็สงบลง เขารู้สึกถึงความมั่นคงที่หายไปนานกลับมาอย่างช้าๆ เมื่ออินซือเจียออกมาจากห้องน้ำพร้อมกับผ้าเช็ดตัวที่กำลังเช็ดคออยู่ สิ่งที่เขาเห็นคือผ้าห่มที่โป่งพองบนเตียง ดูเหมือนจะกำลังขยับอยู่เล็กน้อย ปลายเท้าสีชมพูขาวโผล่ออกมาเล็กน้อยที่ขอบผ้าห่ม เขาเดินเข้าไปหัวเราะพลางม้วนจี้เหวยที่อยู่ในผ้าห่มไปมาแล้วจับมากองไว้ในอ้อมกอดของตัวเอง จากนั้นเขาก็เริ่มแกะผ้าห่มออกจากด้านบนด้วยวิธีการแกะขนมบะจ่างในไม่กี่ทีจี้เหวยที่หน้าแดงก่ำก็ถูกแกะออกมา มาทำไมครับ เขาช่วยจัดผมที่ยุ่งเหยิงของจี้เหวยแล้วถาม จี้เหวยซบลงในอ้อมกอดของเขาอย่างดี อุ้งเท้าแมวเกาะอยู่บนหน้าอกของอินซือเจีย แล้วซุกคอเสื้อของเขาอย่างอู้อี้อยู่ครู่หนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เล่าเรื่องที่จี้หลิงพูดในโทรศัพท์ให้ฟังอย่างละเอียด รวมถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของเขากับพ่อแม่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การพูดเรื่องเหล่านี้ออกมาถึงแม้คู่สนทนาจะเป็นอินซือเจีย ก็เป็นเรื่องยากสำหรับจี้เหวยเขาพูดไปเสียงก็ยิ่งเบาลงเรื่อยๆบางครั้งก็พูดติดขัดไปต่อไม่ได้ อินซือเจียก็จะฟังอย่างเงียบๆ จริงๆแล้วผมไม่เคยมีความเกลียดชังอะไรกับพวกเขาเลยครับ แค่รู้สึกไม่เข้าใจมากกว่า จี้เหวยพูดอย่างช้าๆ เมื่อก่อนไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้นกับผม ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปทำเรื่องไม่ดีพวกนั้นด้วย แล้วน้องชายผมล่ะครับเขายังเด็กขนาดนั้นจะเป็นยังไงต่อไป อินซือเจียลูบหางตาของเขาเบาๆปลายนิ้วเลื่อนลงมาที่สันจมูกที่โด่งสวย และริมฝีปากที่อวบอิ่มน่ารัก จี้เหวยมีใบหน้าที่บริสุทธิ์และบอบบาง แต่เขากลับแข็งแกร่งและกล้าหาญยิ่งกว่าใคร ความรู้สึกเจ็บปวดที่อธิบายไม่ได้พลุ่งพล่านในใจ อินซือเจียกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่า ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องพวกนั้น คุณเหลือเกิดไม่ได้นะครับเหวยเหวยไม่ว่าจุดจบของพวกเขาจะเป็นยังไง เรื่องพวกนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณทั้งนั้น เสียงของอินซือเจียเบามากแต่คำพูดแต่ละคำก็ตอกย้ำเข้าไปในหัวใจของจี้เหวย จะไม่มีใครทอดทิ้งคุณอีกแล้วคุณได้หลบหนีจากเรื่องพวกนั้นมาได้แล้ว ดวงตาของจี้เหวยพร่ามัวไปด้วยไอน้ำ มองไม่เห็นใบหน้าของอินซือเจีย แต่สัมผัสได้ถึงสายตาที่อ่อนโยนและร้อนแรงของเขา แค่นี้ก็ดีมากแล้วเขาคิด ในวินาทีที่ได้รับโทรศัพท์เข้ามา จริงๆแล้วเขารู้สึกถูกความรู้สึกผิดเข้าครอบงำ สภาพแวดล้อมที่น่าอึดอัดมาตั้งแต่เด็กทำให้เมื่อจี้เหวยเจอกับเรื่องไม่ดี สิ่งแรกที่เขาทำคือทบทวนตัวเองไม่ใช่การตำหนิผู้อื่น แต่ครั้งนี้เขารู้จักทำตัวให้ฉลาดขึ้น เขาเลือกที่จะมาหาอินซือเจียก่อน และอินซือเจียก็บอกกับเขาว่าเรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณ จี้เหวยกอดคออินซือเจียไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้าง เหมือนกับต้องการบีบตัวเองให้รวมเป็นหนึ่งกับเขา นอนเถอะครับ อินซือเจียล้มตัวลงนอนบนเตียง โดยมีจี้เหวยที่ยังเกาะอยู่บนตัว นอนลงไปพร้อมกันเขายื่นมือมาลูบหลังของจี้เหวย อยากให้ปรับเครื่องปรับอากาศให้ลดลงหน่อยไหมครับ ไม่ครับ จี้เหวยแบ่งผ้าห่มที่ห่อตัวเขาอยู่ให้อินซือเจีย เมื่อกี้คุณห่อผมแน่นเกินไปมันร้อน ดีครับ อินซือเจียคลุมผ้าห่มให้ทั้งสองคน แล้วใช้มือและเท้าล็อกจี้เหวยไว้ กอดเขาไว้ในอ้อมแขนแน่น นอนเถอะครับที่รักฝันดีนะครับ วันรุ่งขึ้น สวี่เสาชิวเรียกทุกคนมาเพื่ออธิบายเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศโดยย่อ การแข่งขัน TGC จะเริ่มในอีก 5 วันข้างหน้าพวกเขาจะไม่รอให้ทีมอื่นเดินทางพร้อมกัน เนื่องจากมีผู้เล่นที่เข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกเป็นครั้งแรก จึงกังวลว่าพวกเขาอาจจะปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศและอาหารไม่ได้ จึงต้องไปล่วงหน้าเพื่อปรับตัว 2 วัน เขานำวีซ่าที่จัดการเสร็จแล้วมา การแข่งขัน TGC ครั้งนี้มี 32 ทีมเข้าร่วมเหมือนเดิมแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนคือรอบแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกแบบแบ่งกลุ่มและรอบชิงชนะเลิศ เนื่องจากจี้เหวยไม่เคยดูการแข่งขันมาก่อน สวี่เสาชิวจึงอธิบายอย่างละเอียดในครั้งนี้ เหมือนกับการแข่งขันประจำฤดูกาล ทีม 32 ทีมจะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มเพื่อแข่งขันแบบพบกันหมด 3 รอบ ทีมอันดับ 1-8 ของแต่ละกลุ่มจะเข้าสู่สายผู้ชนะจากนั้นจะทำการแข่งขันรอบคัดเลือกแบบแบ่งกลุ่ม และ 16 ทีมสุดท้ายจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ สวี่เสาชิวกล่าวอย่างใจเย็นว่า เป้าหมายของเราง่ายมากคือได้ที่ 1 ในรอบแบ่งกลุ่มได้ที่ 1 ในรอบคัดเลือกและได้แชมป์ในรอบชิงชนะเลิศมีคำถามอะไรอีกไหม จี้เหวย ต้าชู่ยกมือขึ้นอย่างอ่อนแรง ถ้าไม่ได้แชมป์จะเป็นยังไงครับ สวี่เสาชิวยิ้มอย่างมีเลศใน ผมไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่แฟนคลับของทีม SOP มาคอมเมนต์ในช่องทางการของพวกเราทุกวัน บอกว่าทั้ง 6 ทีมจากเขตการแข่งขันของเราที่ผ่านเข้ารอบไปเป็นไอ้ขยะทั้งหมดพอไปแข่งระดับโลกก็จะเผยธาตุแท้ เขาจ้องต้าชู่ด้วยสายตาที่ซ่อนเร้นความอาฆาตไว้ ถึงตอนนั้นคนที่ถูกด่าก็ไม่ใช่ผม ต้าชู่ เข้าใจแล้วครับ สวี่เสาชิวไอเล็กน้อยแล้วกล่าวอย่างจริงจังว่า ตอนนั้นทางผู้จัดจะจัดโรงแรมให้ ซึ่งไม่น่าจะแย่มากนักจะเป็นห้องเดี่ยว1คนต่อ1ห้องเหมือนเดิม สายตาของเขาจับจ้องไปที่สมาชิก2คน ห้ามอยู่ร่วมกันในระหว่างการแข่งขัน รักษาระยะห่างให้เหมาะสมเข้าใจไหม อินซือเจียหัวเราะเยาะ พูดเหมือนพวกเรานอนด้วยกันทุกวันเลยนะครับ ใครจะรู้ว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเขาเพิ่งจะได้กอดแฟนไปเมื่อคืนนี้เอง ต้าสู้อ้ำอึ้ง จริงๆแล้ว ผมเห็น Unique ออกมาจากห้องนายตอนเช้า สวี่เสาชิวเหมือนจับจุดอ่อนได้ก็ชี้ไปที่ทั้งสองคน ยังบอกว่าไม่ได้นอนด้วยกันทุกวันอีก ตอนนี้จี้เหวยอยากจะมุดลงไปในพื้นดิน แค่เมื่อคืนนี้เองครับ ทุกวันที่เขาออกมาจากห้องตัวเองก็ไม่เคยเจอต้าสู้เลย แต่ทำไมวันนี้ถึงถูกเห็นเข้าจนได้ ช่างโชคร้ายจริงๆ พอแล้วผมขี้เกียจตามต่อแล้ว สวี่เสาชิวละเลยใบหน้าเศร้าสร้อยของจี้เหวย เขาก็แค่พูดติดตลกเท่านั้นเขายังคงเชื่อมั่นในกัปตันทีมของตัวเองว่าจะสามารถรักษาระยะห่างได้อย่างเหมาะสม ไม่มีอะไรแล้ว2วันนี้พยายามนอนให้ช้าลง1ชั่วโมงตามเวลาของเกาหลี เพื่อรักษาความกระปรี้กระเปร่าในช่วงกลางคืน แล้วก็ไปฝึกซ้อมได้เลย วันก่อนบินไปเกาหลีทีม AVG ไปทานอาหารค่ำที่ร้านไก่ใส่กะทิที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่น ตามที่ต้าชู่บอกนี่เป็นประเพณีของทีมก่อนการแข่งขันใหญ่เสมอมา เพื่อให้สามารถกินไก่ในการแข่งขันได้พวกเขาจึงต้องกินไก่ในโลกแห่งความเป็นจริงก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล ในช่วงฤดูร้อนทุกคนวุ่นวายจนไม่ว่างที่จะทำตามประเพณีนี้ ครั้งนี้จึงนำประเพณีนี้กลับมาอีกครั้ง แล้วทำไมไม่กิน KFC ไก่อบ ไก่ย่างล่ะครับทำไมต้องเป็นไก่ใส่กะทิด้วย จี้เหวยถามอย่างจริงจังในรถ สวี่เสาชิวมองกระจกมองหลังอย่างรู้สึกผิด มันมีหลายความเชื่อนะจริงๆแล้วไก่ใส่กะทิเป็นไก่ทั้งตัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์ และหม้อที่ใช้ต้มน้ำก็คล้ายกับกระทะแบนในเกม ครับที่ชิวชอบกินไก่ใส่กะทิครับ ต้าสู้ขัดขึ้นมา จี้เหวย ครับ10 นาทีต่อมาทุกคนนั่งอยู่ที่โต๊ะกลมในร้าน จ้องมองไก่ในหม้อที่กำลังเดือด สวี่เสาชิวสั่งไก่ทั้งตัวถึง3ตัวเต็มๆพร้อมกับเครื่องเคียงสำหรับทำหม้อไฟ และข้าวอบหม้อดินขนาดใหญ่ที่ก้นหม้อมีสีเหลืองทองกรอบส่งกลิ่นหอมชวนให้น้ำลายสอ อินซือเจียถือจานสำหรับใส่เครื่องปรุงแล้วถามจี้เหวยว่ากินขิงซอยไหม จี้เหวย กินครับ กระเทียมสับ ต้นหอม ผักชีและพริกหอมล่ะ จี้เหวยประสานมือ ไม่กินกระเทียมสับนอกนั้นกินหมดครับขอพริกหอมเยอะๆเลยนะครับ ต้าชู่ยื่นถ้วยน้ำจิ้มของตัวเองมาแล้วพูดด้วยเสียงเล็กๆว่าพี่สอบครับขอผักชีเยอะๆนะครับ อินซือเจียรู้สึกรังเกียจจนมือสั่นแทบจะทำน้ำจิ้มหกบนพื้นไปไกลๆเลยไปทำเอง ทุกคนรับประทานอาหารอย่างมีความสุขท่ามกลางเสียงหัวเราะ สวี่เสาชิวคีบขาไก่ใส่ชามจี้เหวยคุณเข้าแข่งขันระดับโลกเป็นครั้งแรกถ้ามีขั้นตอนไหนที่ไม่เข้าใจก็ถามซอบนะอย่าประหม่ามากเกินไป เขามองทุกคนครั้งนี้ทีมที่ต้องระวังนอกจาก SOP แล้วก็มี DT ที่เราเคยเจอในการซ้อมที่ชอบยิงลับหลัง SOP รวมถึง SNS จากเขตยุโรปส่วนทีมแข่งอื่นๆพวกคุณก็ได้เห็นกันมาแล้วในฤดูร้อนแค่วางใจแล้วเล่นให้เต็มที่ก็พอ พวกเราไม่ตื่นเต้นอยู่แล้วไม่ใช่ครั้งแรกสักหน่อยต้าชู่มองจี้เหวยถ้ายูนิคตื่นเต้นก็ขอคีย์การ์ดห้องสอบจากพี่ชิวอีกใบก็ได้นะนอนกับแฟนจะได้ไม่ตื่นเต้นแล้ว ขาไก่ครึ่งหนึ่งที่อยู่ในปากจี้เหวยก็หยุดนิ่ง อินซือเจียที่นานๆทีจะเห็นเพื่อนร่วมทีมเข้าตาก็พยักหน้าแล้วกล่าวว่าผมว่าดีนะครับ สวี่เสาชิวผมไม่มีทางให้หรอก ท่ามกลางความวุ่นวายอาหารบนโต๊ะก็ถูกจัดการอย่างรวดเร็วจี้เหวยลูบท้องที่กลมป่องของตัวเองท่ามกลางควันหม้อไฟที่พวยพุ่ง เพื่อไม่ให้เจอแฟนคลับสวี่เสาชิวจึงเลือกเวลาที่ค่อนข้างดึกในการออกมาทานอาหารในร้านอาหารจึงมีคนไม่มากมีเพียงโทรทัศน์ที่แขวนอยู่ตรงกลางร้านกำลังฉายข่าวสารของเช้าวันนั้นซ้ำๆซึ่งปะปนอยู่กับเสียงพูดคุยที่ดังอึกกระทึกของทุกคน จี้เหวยเงยหน้ามองโทรทัศน์โดยไม่ตั้งใจเพียงแค่มองครั้งเดียวเนื้อหาบนหน้าจอก็ทำให้เขาหยุดหายใจ บนหน้าจอพิธีกรรายการข่าวอาชญากรรมกำลังรายงานข่าวสั้นด้วยสีหน้าเคร่งเครียดภาพบุคคลที่แนบมากับข่าวก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจนเป็นผู้ชายคนเดียวกับคนที่นั่งอยู่ข้างโต๊ะกลางตอนที่จี้เหวยผลักประตูบ้านเมื่อ3 ปีที่แล้วไม่มีผิดเพี้ยน ข้างหลังโต๊ะของพวกเขามีพนักงานเสิร์ฟ2 คนที่ใกล้จะเลิกงานยืนอยู่ตอนนี้ไม่มีงานอะไรพวกเขากำลังยืนพิงกำแพงดูโทรทัศน์ ทั้งสองคนดูไปวิจารณ์ไป พนักงานเสิร์ฟ A ตอนนี้รัฐบาลจับคนพวกนี้ได้ถูกคนแล้วจริงๆเป็นข้าราชการก็ควรทำหน้าที่ของตัวเองอย่างซื่อสัตย์อย่าไปยุ่งกับเงินของประชาชนเลย พนักงานเสิร์ฟ B ใช่แล้วล่ะคุณว่าลูกของครอบครัวแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่เติบโตมาจากการกินซาลาเปาเลือดคนใช้ชีวิตด้วยเงินที่ได้มาจากการกดขี่คนอื่นหรือเปล่า เสียงที่อยู่ด้านหลังไม่ดังแต่จี้เหวยก็ได้ยินชัดเจน คำพูดของทั้งสองคนถูกเล่นซ้ำในความคิดของเขาอย่างไม่หยุดหย่อนเขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนหุ่นกระบอกที่สายขาดใบหน้าซีดขาวหายใจเข้าออกไม่ได้หูอื้ออึงไม่ได้ยินคำพูดอะไรอีกต่อไป มือที่วางอยู่ข้างลำตัวถูกกุมไว้ทันทีมีแรงดึงให้ศีรษะของเขาซบลงบนไหล่อินซือเจียโน้มตัวไปข้างหูแล้วปลอบโยนเบาๆไม่ต้องฟังนะครับจี้เหวยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณ ไม่ต้องฟังครับ